เมื่อวานกิน อ๋อ อร่อยมากทุกคนคือแบบ อันนั้นถือว่าเป็นมื้อแรกของคาร่าเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นเมื่อวานก็เป็นวันที่ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าก็มีแบบว่าพี่ๆศิลปินท่านอื่นมาด้วย ก็อย่างที่เห็นลงในสตอรี่นะคะ บอกเลย รอฟังเพลงใหม่แล้วค่ะ <laughs> ได้เลย รอนะคะ รอ มีแน่นอนค่ะ คาร่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว ก็เริ่มมีแบบ Workshop กันแล้วค่ะ Workshop กันทั้งวันเลยเมื่อวาน แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มี Workshop เรียกได้ว่าช่วงนี้เราก็จะคาร่าก็เริ่มเดินงานแล้วนะคะ รอกรี๊ดหน้าเวทีแล้ว เอ้ย อย่าลืมทำป้ายไฟมานะ <laughs> แจ้งล่วงหน้าเลย <laughs> นอกจากแบบว่าใช้เสียงกรี๊ดแล้วจะต้องมีป้ายไฟด้วย <laughs> อ๋อพรุ่งนี้มีสอบภาษาอังกฤษด้วยค่ะทุกคน ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงสอบอย่างเมื่อวานวันก่อนวันเสาร์ก็ไปของคาร่าเนี่ยแหละค่ะ แบบไป Workshop นู่นนี่นั่นตืดๆแล้วช่วงพักหนูก็ต้องแบบว่านั่งทำข้อสอบ ในขณะที่เพื่อนๆคือกินข้าวกัน หนูก็นั่งกินข้าวอยู่กับเขาด้วย แล้วก็เมาท์มอย แล้วก็ทำข้อสอบ เรียกได้ว่าต้องแยกประสาท แต่ว่าเราสามารถไงทุกคน เราก็ทำข้อสอบไปด้วย แล้วก็เมาท์กับเพื่อนไปด้วยโห แล้วก็พอเพื่อนพูดเรื่องนึงใช่ไหมสมมติว่าเราอยากจะดูคลิปอะไรสักคลิปหนึ่งแล้วหนูอะเอาคอมไปใช่ไหมโอเคเราก็แบบนี้เลยค่ะ เปิดพักข้อสอบไว้ก่อนแล้วก็มาเปิดคลิป <laughs> ที่จะดูกัน ก็คือแบบว่าเมาส์ไปทำข้อสอบไปสู้ชีวิตมากทุกคน แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการทำข้อสอบ แต่พรุ่งนี้ก็คือมีสอบเหมือนกันนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.